สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณชาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือรีวิว อากิล่าครับผม หนึ่งใน3สัตว์ประหลาดคู่หูของอุลตร้าเซเว่นนะครับผมอากิล่าสัตว์ประหลาดไทรเซราทอปสังเกตได้เลยว่าหน้าตาตรงที่มีจะงอยปากแหลมๆเหมือนไทรเซราทอปมีเขาบนหัวแบบนี้ใช่เลยครับผมและก็มีแผงคอด้วยแต่ไทรเซราทอปนี่จะมี3เขาใช่ปะเขาตรงปากแล้วก็เขาตรงบนหัว2อันแต่น้องมีแค่เขาเดียวนะครับผมว่ามันน่าจะอ้างอิงมาจากไดโนเสาร์ไทรเซราทอปนั่นแหละส่วนมิคลาสและวินดอม ไอสองตัวนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังนะครับผม แค่เอามายืนเป็นคู่ให้กับอากิล่ามาเป็น prop ประกอบฉากนิดหน่อยนะครับผม โมเดลอากิล่าอันนี้เป็น soft figure ขนาดกลางไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับผมอันนี้คือส่วนด้านหลัง และส่วนด้านหน้า ถือว่าทำออกมาได้ดีใช้ได้เลยนะครับผมเป็นโมเดลที่ทำออกมาแบบสวยงามและเก็บทุกรายละเอียดจริงๆอาจเป็นไปได้ว่าน้องรายละเอียดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็เลยทำออกมาได้เนียบสามารถขยับแขนขึ้นลงได้ ชึบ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  ส่วนหางก็ขยับได้เหมือนกันครับผม หมุนซ้าย หมุนขวาหมุนยังไงได้หมด มีแค่ส่วนลำตัวที่ขยับไม่ได้ ประวัติของน้องตัวนี้เนี่ยเอาแค่บอร์ดส่วนตัวก่อน ส่วนสูงอยู่ที่ 45 เมตรน้ำหนักอยู่ที่ 25,000 ตันดาวบ้านเกิดคือ Planet Animal นะครับผม เสริมนิดหน่อย 3 คนนี้เนี่ยมาจากคนละดาวนะครับผมวินดอมมาจาก Planet Metal มิคลาสมาจาก Planet Buffalo อากิล่ามาจาก Planet Animal 3 คนนี้เนี่ยมาจากคนละดาวแต่ไปอยู่ในความดูแลของ Ultra Seven ก็เลยได้ย้ายกันไปอยู่ที่ Nebula M78 ในตลับของ Ultra Seven นะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดที่จะถูกเรียกมาใช้งานก็ต่อเมื่อเป็นเหตุการณ์ยามคับขัน ยกตัวอย่างเช่นอุลตร้าเซเว่นไม่สามารถแปลงร่างได้ก็จะเรียกใช้3คนนี้ออกมาซึ่งคนที่น่าจะหยิบมาใช้บ่อยที่สุดคือวินดอมมิคลาสน่าจะรองลงมาและคนที่ไม่ค่อยได้มาบ่อยที่สุดก็คืออากิล่านะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ย เซเว่นเขาก็จะหยิบ3คนนี้มาพร้อมๆกันเลยนั่นแหละถ้าเจอศัตรูที่แบบไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มและไม่สามารถรับมือได้คนเดียวน้องปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าเซเว่นอย่างที่ได้บอกไปตอนแรกและปรากฏตัวในครั้งที่2ในซีรีส์ของ Mega Monster Battle Ultra Adventure Neo Mega Monster Battle Ultra Galaxy The Movie และต่อมาในซีรีส์ของ Ultraman Ginga ซึ่งมาในรูปแบบของสงคราม Dark Spark นะครับผมและถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Spark Doll Ultra Galaxy Fight The Destined Crossroad อันนี้ล่าสุดเลยมาใน The Movie ของ Ultra Galaxy ล่าสุดนะครับผมถูกเรียกมาใช้งานอีกแล้ว และมาอีกครั้งที่เป็นครั้งล่าสุดเลยนะครับผมอย่าง Ultraman Decker ในครั้งนี้เนี่ยอากิล่าถูกหยิบมาใช้เพื่อทำการต่อสู้ในใต้ดินนะครับผมซึ่งการปรากฏตัวของอากิล่าในครั้งนั้นก็เรียกได้ว่าเท่มากแต่ปรากฏตัวมาแค่แวบเดียวเอามาแค่พุ่งชนแล้วก็หายไปเลยน่าเสียดายมากและสำหรับข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยรู้ไว้ไม่รู้ทำไมเสียงของอากิล่าได้รับแรงบันดาลใจหรือมีการดัดแปลงเสียงมาจากเจ้าโรแดนจากก็อดซิลล่านั่นเองนะครับผมเอาเสียงโรแดนมาดัดแล้วก็ปรับนิดหน่อยก็เลยกลายเป็นเสียงของอากิล่าลืมบอกไป มีซีรีส์ลับอยู่เรื่องหนึ่งที่อากิล่าได้ปรากฏตัวมาด้วยนะครับผมรวมไปถึงสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆจากซีรีส์อุลตร้าเซเว่นก็ยังมาในซีรีส์ลับๆอันนี้ด้วยนั่นก็คืออุลตร้าไฟนั่นเองซีรีส์ทารุณกรรมสัตว์สุดแสนโหดร้ายโอเคโดยรวมโมเดลและ ประวัติทุกอย่างคร่าวๆของอากิล่าทั้งหมดก็มีประมาณนี้น้อยมากนะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดที่มีข้อมูลน้อยมากเมื่อเทียบกันกับมิคลาสและวินดอมแล้วอากิล่าเนี่ยดูน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีข้อมูลน้อยที่สุดแล้วนะครับผม โอเคเหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายและเจอกัน